สวัสดีครับ พบกับฟุตบอลหางอึ่งนะครับ ช่องฟุตบอลที่หยิบยกประเด็นเข้ามาพูดคุยไม่มีผิดไม่มีถูก เข้ามาคอมเมนต์ติชมพูดคุยกันได้เลย ไม่ว่ากันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ประเด็นของนักฟุตบอลที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดคุยนะครับสำหรับผมมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากๆกับนักฟุตบอลคนคนหนึ่งที่จะที่มีอายุเกินเลขสามไปแล้ว แต่ว่ายังสามารถกลับมาเล่นในลีกสูงสุดและอยู่กับทีมใหญ่นะครับ ก่อนเข้าไปพูดคุยถึงนักฟุตบอลคนนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลหางอึ่งไว้ด้วยนะครับ ครับผมนักฟุตบอลขออภัยครับนักฟุตบอลผู้นั้นที่ผมอยากจะพูดถึงเขาคือจอนนี่ อีแวนนะครับแหมสำหรับผมเนี่ยโคตรเหลือเชื่อเลยครับว่าเขากลับมาสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างไรนะครับ มันมีที่มาที่ไปอย่างไงนะไม่อยากจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดมาก แต่เอาเป็นว่าที่ที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย เพราะว่าส่วนตัวผมผมเป็นนักฟุตบอลนะผมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เรารู้ดีว่าถ้าเรานักฟุตบอลเนี่ยมันขึ้นหลักหลักสามไปแล้วเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดนั้นอยู่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าจอนนี่ อีแวนเขาลงไปเล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพหรือเขาจะไปเมเจอร์ลีกอย่างเงี้ยหรือไปลีกอื่นลีกรองที่มาตรฐานอาจจะดูด้อยกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยตรงนี้ไม่น่าเป็นเรื่องที่แปลกใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าการที่เขากลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสำหรับผมเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโคตรเหลือเชื่อเลย แต่ว่าก็ก็ไม่ได้บอกว่าเขามาแล้วไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าการที่เขามาเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ได้ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาได้นักเตะเพิ่มนั่นแหละถึงถึงแม้จะเป็นในเรื่องของอายุที่มันเยอะไปแล้ว แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆในทีมได้ ผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าจอนนี่ อีแวนเนี่ยเขามีสปิริตคือเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวสูงสำหรับผมนะครับ ผมดูผมชอบท่วงท่าเขานะ ชอบเขาเรียกถ้าภาษาบอลเขาเรียกมาดเวลาอยู่ในสนามครับ ดูดีดูเป็นผู้นำแต่ที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าอย่างที่เรียนไปครับ อย่างที่บอกไปก็คือเขาอายุเกินสามสิบไปแล้วอ่ะไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กแล้วอ่ะแล้วทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นทีมที่พัฒนาคือต้องต้องนำตัวผู้เล่นที่อายุน้อยแล้วก็แรงจูงใจค่อนข้างสูงเพื่อยกระดับทีมให้ให้ต่อสู้ก้าวก้าวไปสู่แชมป์สู่ความสำเร็จ แต่เขาไปดึงจอนนี่ อีแวนมา ซึ่งผมเข้าใจว่าเอริกเทนฮากเนี่ยคงจะต้องการประสบการณ์ หรือมาเป็นช่วงมาอยู่ในช่วงเวลาที่ทีมกำลังขาด แล้วก็จอนนี่ อีแวนเนี่ยเขามีประสบการณ์หรือว่าห้วงอารมณ์ที่ที่เป็นเด็กผีเก่าอยู่แล้ว ผมคิดว่าเทนฮากเขาคิดอย่างนั้น ซึ่งมันมันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าจะเสีย แต่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆครับว่านักฟุตบอลคนคนหนึ่งที่อายุอานามเกิน สามสิบ ไปแล้วเนี่ยจะได้กลับ มาอยู่ในทีมที่ตัวเอง เคยอยู่กับเขามาอยู่อยู่ที่นี่แล้วก็ เคยสร้าง ผลงานให้กับทีมในระดับหนึ่ง นี่แหละครับก็เลยอยากจะหยิบยกมาพูดคุยมาเล่าให้ฟัง ครับผมสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับจอนนี่ อีแวนเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยหรืออะไรที่ผมยังพูดไปไม่หมดสามารถพูดเข้ามา เขียนอยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกว่ากันไปได้เลยครับ ครับผมยังไงแล้วผมฝากช่องฟุตบอลหางอึ่งไว้ด้วยนะครับใครผ่านเข้ามาหรือไปเจอตรงไหนทักทาย พูดคุยกด Subscribe ได้เลยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลหางอึ่งขออนุญาตลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและ คลิปต่อไปผมจะมาพูดถึงนักเตะผู้ใดเกมคู่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ